เดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ร้องได้ไพเราะมากครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ ผมก็บ่ได้หัดฝึกหัดปานใดเด้เนี่ยนะครับ ห่างหายจากนะครับ เพลงมา 2-3 ปีแล้วครับ ขอเพลงเงาเกี่ยวสาวแหน่ อันพี่จ๋า เงาเกี่ยวสาวของผู้ใดหือ เงาเกี่ยวสาว ผมบ่ได้หัดร้องเพลงแหมครับ พอดี คือสอนแต่ลูกศิษย์มา 2 ปีแล้ว สอนตัดต่อ สอนขายของนี่ล่ะ <laughs> เงาเกี่ยวสาว โอ้ เงาะบ่ อุ๊ย เงาะแม่นบ่ เงาะเกี่ยวสาว ผมต้องไปฝึกร้องเด้เนี่ย สวัสดีครับแม่แหม่ม สวัสดีครับ อัน ผมร้องบ่ได้แหม เดี๋ยวผมสิไปหัดร้องเนาะ เนาะพี่จ๋าเนาะ สวัสดีครับแม่แหม่ม สวัสดีครับ ผู้ใดมาบ่ทันเพลงว่าหั่น เอาต้องมีสักวันอีกรอบเนาะ ต้องมีสักวันของพี่ก๊อตนะครับ อุ้ย ได้ไมค์ใหญ่แท้ นะครับ ขออีกรอบนะครับ กำลังต้มเอี่ยนแม่แหม่ม ครับ กำลังต้มเอี่ยน อยู่ข้างหลังเลยนะ ดอกจาน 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 งวดสุดท้ายนะครับ นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะ นะครับ 200-300 ยูสเซอร์เลยทีเดียว ดึกแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอมอบเพลงแทนใจครับพี่น้อง ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ต้องทำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ ดึกๆ แล้วเนาะ นะครับ ฟังเพลงเย็นๆ นะครับ ใต้ต้นจาน นะครับ ใต้ต้นจานพี่น้อง นะครับ คือพากันเข้ามาหลายแท้เนาะ นี่เนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ พี่ปานเกษตร ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับของขวัญที่มอบให้เนาะ นะครับ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นะครับ กะบ่มีหยังสิมอบให้ครับ ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเนาะ นะครับ กะเอาเสียงนี่แหละตอบแทนพี่น้อง ไม่ใหญ่แท้ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยัง
บรรยากาศดี
มืดมน เพราะยังมีเงา
บรรยากาศดีแม่นบ่ครับ นะครับ กะดีครับ นะครับ ขี่รถออกไป 5 กิโลครับ ไปตัดต้นจานมา <laughs> นะครับ ซั่วสิได้ขึ้นไลฟ์พี่น้องนะครับ ก็ยุ่งนำงานแต่งงานหยังแน่นะครับ ช่วงนี้นะครับ งานหลายนะครับ เอาปลาร้าไปเข้าครัวในงานเพิ่นพร้อมนะครับ ก็กลับมาในระหว่างทางก็พ้อต้นจาน เบิ่งติล่ะนะครับ พ้อต้นจานพอดีพี่น้องนะครับ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องครับ เห็นบ่ นะครับ ผมก็เลยตัดมาเทิงต้นเลยนะครับ มาเสียบมาฝังไว้พี่น้องนะครับ <laughs> โคตรขยันครับ นะครับ งามครับ เป็นงวดสุดท้ายเลยเด้ เป็นงวดสุดท้ายเลยครับ นะครับ เนี่ย ยังเหลืออยู่นะ เป็นงวดสุดท้ายเลย มาสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ เนาะ มาเบิ่งนะครับ มาดูใกล้ๆ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ขออนุญาตกลับกล้องเนาะ นะครับ สิพาไปเบิ่ง นะครับ เห็นบ่
ตกอยู่ไหนหน้าอยู่แล้วผู้เห็น
นะครับ เป็นงวดสุดท้ายแล้วเด้อครับ นะครับ ต้นจานเนาะ
แล้วชาร์จไม่เหรอ
เบิ่งใน เบิ่งใน
นะครับ เห็นบ่
มันก็งามเลย
นะครับ เป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับ เบิ่งดอกจานเฮานะครับ ขออนุญาตติ๊กต็อกนะครับ อยากให้เอฟซีเบิ่งเนาะนะครับ ผมก็เอามาทั้งต้นเลยครับ นะครับ ทั้งต้นเลยนะครับ <laughs> ต้นเลยนะครับ สวยครับ สวยนะครับ ต้มเอียนครับ ต้มเอียนปลาไหลนะครับ ต้มปลาไหลคุณแม่นะครับ นั่น สวยบ่ สวยบ่นะครับ คิดฮอดบ้านนะบ่ครับ คิดถึงบ้านเนาะ นะครับ บรรยากาศมาฝากกันนะครับ ขออนุญาตติ๊กต็อกนะครับ ทีมงานติ๊กต็อกเนาะนะครับ อย่าเคียดอย่าขมกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้านะครับ ปลาร้าเด้อครับ โอ้ย เอาของลงตะกร้า บ่เอ่ยถึงเลย นะครับ ก็นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ <coughs> วิวไกลๆ ครับ ประมาณนี้ วิวไกลๆ เนี่ยจักหน่อยเนาะ ครับ นะครับ พวงดอกสะแบงครับ
ดอกกระยอมไว้แล้วบ่
นะครับ ดอกสะแบง
ดอกกระยอมไว้เลย
ต้องเบิ่ง ยามกลางวันมันก็เหี่ยวตัวคุณแม่ ขี่รถมาเบิ่งอยู่บ้านเด้อ <laughs> นะครับ อีกประมาณ 10 นาทีครับ ผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ กะเนาะ บ่มีอีหยังหลาย กะผลงานเพลงครับ เป็นผลงานเพลงมาฝากพี่ฝากน้อง คือเก่านั่นล่ะนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณ FC เนาะนะครับ ที่อุดหนุนปลาร้านะครับ ถ้าบ่มี FC ครับ ถ้าบ่มีผู้ติดตามนะครับ ถ้าไม่มี FC นะครับ ก็คือสิบ่มีมื้อนี้ คงจะไม่มีวันนี้เนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับนะครับ อุดหนุนปลาร้านะครับ 3 ขวด 100 นะครับ อันนี้ขวดน้อยครับ 12 ขวด 270 ครับนะครับ ขวดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับพกพาพี่น้องนะครับ ปลาร้าอารมณ์ดีครับนะครับ มีติดครัวไว้ก็ดี มีติดครัวเฮาไว้ก็ดีครับ เวลาเครียดขมกันนะครับ เวลาทะเลาะกันครับ
เลือดบีบปลาร้าใช่ไหม
นะครับ ฟ้าวเข้ามาในครัวครับพี่น้องนะครับ มาส่งข้าวฮ้อนๆ กินกะแซ่บครับ อารมณ์เฮาสิดีขึ้นครับ ช่วยในระบบขับถ่ายนะครับ ระบบลำไส้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะเพิ่นผสมอินทผลัม 60% เลยทีเดียวครับพี่น้องนะครับ จักสิผสมมา ผสมมาหาสิแตกอิหยังตั้งหลาย 60% ครับนะครับ เห็นบ่นะครับ เป็นการคิดค้นนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นเจ้าแรกในไทย ที่ผสมอินทผลัมถึง 60% เห็นบ่ครับ ผมถึงกล้าที่จะการันตีครับนะครับ มาบอกแอบๆ ทุกไลฟ์ แอบๆ แอบๆ เพราะผมกินซุมื้อครับ
แอบ
พอได้อาบพุ้นละนะครับ คันบริจาคเลือดก็มีตั้งแต่ปลาแดกกันละในเลือดผม กินซุคาบ บ่ทันได้ใส่ตั้งแต่กาแฟกินพี่น้อง เขาสิว่าเป็นบ้า <laughs> นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเด้อนะครับ บ่แม่นอ้อมอกอ้อมใจเอาไปกอดนอนเด้อ บ่แม่นครับ ผัวสิว่านะครับ อ้อมอกอ้อมใจก็คือ
ปฏิจ้งกิน
เฮาสิได้เห็นกันโดนๆ ครับ ผมก็สิมอบนะครับ คืนกำไรสู่ลูกค้า ก็คือคอนเทนต์ครับ คอนเทนต์นะครับ เฮ็ดคลิปวิดีโอสวยๆ ให้กันเบิ่งเนาะนะครับ อาจสิมีมาขายขำแหน่หยังแหน่ ก็อย่าเครียดอย่าขมกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้สาระแหน่ บ่ได้สาระแหน่เนาะ ปะปนกันไปครับนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อนะครับ แซ่บนัวบ่ตั๋วไผ ปลาร้าผีบ้า ใส่หยังก็แซ่บ <laughs> อุ๊ย เออ ก็ว่าปลาร้าผีบ้าน
คนขายก็ผีบ้า
ผู้มานั่งไลฟ์โคโมดก็ว่าบ่แม่นผู้ดี คนดีเด้เนี่ย คิดว่าคนดีบ่มานั่งเบิ่งกันนี่หึ
คนดีมันสิได้ปานนี้ติ
หึ ป๊าด พากันเข้ามาเบิ่งกันหยังกันหลายแท้ โอ้ มาเบิ่งดอกจาน มาเบิ่งต้นจานติ คิดฮอดบ้าน เอา พุ้นน่ะ 200-300 ยูเซอร์เลย เอา เอา
บ้านอยู่ไสล่ะพี่
เอา คิดฮอดบ่ เอา นั่น มาฝากกันแล้ว
โอ้ กระดาษ โอ้
นะครับ
ลืมเอากระดาษ
น้ำโอ่ง
แอบ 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 เขียดจะหน้าบ่ <laughs> เขียดจะหน้าอีหยังแม่แม่ อ่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อีกหนึ่งบทเพลงเด้อ เพลงสุดท้ายนะครับเด้อ นะครับ มา ลมวอยๆ ลมสีบีบี เป็นหยังไงนี่ สวัสดีครับ บ่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เด้อนะครับ บ่ทั่วถึงกันเลยเนาะ